ความสุขข้างล่างมีได้ไม่ยากเย็น เมื่อโกรธกับเพื่อนมองคนไม่มีใครรัก ถ้าเรียนหนักๆมองคนอดเรียนหนังสือ ถ้างานลำบาก มองคนอดแสดงฝีมือ ถ้าเหนื่อยงั้นหรือ มองคนที่ตายหมดลม ถ้าขี้เกียจนัก มองคนไม่มีโอกาส ถ้างานผิดพลาด มองคนไม่เคยฝึกฝน ถ้ากายพิการ มองคนไม่เคยอดทน ถ้างานรีบรน มองคนไม่มีเวลา ถ้าตังไม่มี มองคนขอทานข้างถนน ถ้าหนี้สินล้น มองคนแย่งกินกับหมา ถ้าข้าวไม่ดี มองคนไม่มีที่นา ถ้าใจอ่อนล้า มองคนไม่รู้จักรัก ถ้าชีวิตแย่ จงมองคนที่แย่ยิ่งกว่า อย่ามองแต่ฟ้า ที่สูงเกินตาประจักษ์ ความสุขข้างล่างมีได้ไม่ยากกินนัก เมื่อรู้แล้วจักภาคภูมิชีวิตแห่งตน สวัสดีครับ ความสุขมีได้ไม่ยากเย็น รู้จักพอก่อสุขทุกสถานนะครับ ยินดีในสิ่งที่ตนได้ พอใจในสิ่งที่ตนมี ก็จะเป็นเศรษฐีที่มีความสุข นึกถึงพระบาลีว่าสันตุทิปรมังทนัง ความสันโดษเป็นบรมทรัพย์ ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง นั่นคือนึกถึงคติโบราณว่ามีข้าวตากอยู่ในมือ ยังดีกว่าหวังลาภที่อยู่ห่างไกลนะครับ ความสันโดษความพอใจเป็นบรมทรัพย์ เป็นถ้าเอาวัตถุเป็นเครื่องวัดนะ วัตถุจะมีมากมายที่ท่านกล่าวไว้ว่าพรหมโลกก็ต่ำไปนะจักรวาลก็แคบไป ถ้าจะเอาวัตถุมาเทียบกับความต้องการ แต่ถ้าแก้ที่ความพอใจความต้องการของคนแก้ที่ใจ มีเท่าไหร่จะมีมากมีน้อย ใจพอนะฮะ นึกถึงอุทานธรรมว่าความไม่พอใจจนเป็นคนเข็น พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอก จนทั้งในไม่ได้การ เร่งคิดอ่านแก้จนเป็นคนพอ สวัสดีครับ